โอ้เอฟเฟกต์สวยจัดเลย
Wait! Don't go!
เดี๋ยวจะไป ไหน
Give my brother back!
ปล่อยพี่ชายฉันนะ โอ้ก็อย่างนั้น แหละเทพที่ไม่
And just like that, the god took away my brother.
รู้จัก พา พี่ชายของฉันไป และฉันถูก
Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power.
เทพร้างผนึก สูญสั้นพลัง พวกเราก้าว
So whilst we used to cross world after world,
ข้าม ผ่านโลกต่างๆมากมาย
we are now trapped here.
ก็มาติดอยู่ที่ นี่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเอา โอเค หูฟังก่อน เพราะรู้สึกว่ามัน
How many years ago was it?
มันเป็น เป็นเรื่องกี่ปีมาแล้วน่ะ
I don't know. But I intend to find out.
เราคิดหาวิธีตรวจสอบ
After I awoke, I was all alone.
หลังจากตื่นขึ้นมาฉันก็ เล่ร่อน
Right up until I met you two months ago.
คนเดียวเรื่อยๆ จนกระทั่งสองเดือนก่อนมาเจอเธอ
Yeah, Paimon really owes you for that.
ตอนนี้ขอบคุณมากนะ
Otherwise, Paimon likely would have drowned.
ครับ ไม่งั้นฉันคงจม
So Paimon will do her best to be a great guide.
น้ำตายไปแล้ว ดังนั้นฉันต้องเป็นผู้นำทางที่ดี
We should head off. Let's get going!
ถึงเวลานั้น เดินทางกันเถอะ อื้อหือ เฮ้ย ภาพสวยกว่าที่คิด เล่นลื่นกว่าที่คิดเยอะ โดดมา แต่ปิงไม่อำนวยเลยอะ โอเคครับ นี่คือ Genshin Im Genshin Impact ให้เสียงภาษาไทยโดยผมเอง โลโอลิม โอเค นี่ก็เป็นช่วง tutorial นะครับผม ก็จะจะทำคลิปลงเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อ้าว tutorial กดติดตาม หนึ่งเลือก minimap ที่ด้านซ้ายของจอเพื่อเปิดแผนที่โลกใหม่ สองเลือกจุด teleport ได้ปลดแล้วแผนที่และ teleport ไปยังสถานที่นั้น อ๋อ โอเค ก็คือมี teleport กดด้านซ้ายนี่ โอเค กดนำทาง ใช่ป่าวะ อ่ะ แผนที่ซ้าย ยังไงวะ อ๋ออ๋อต้องขึ้นไปข้างบน ใช่ป่าวะ เออเออไอตอนแรกคิดว่ามันอยู่ตรงนู้นอุ้ยมี stamina ด้วย ภาพสวยเหมือนกันเนี่ย
The path ends here. Guess we'll just have to climb.
เดินทางนี้ไม่ได้งั้นก็ต้องปีนขึ้นละ
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
การปีนต้อง ใช้พลังกายและต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นคืนชีพด้วยอ๋อ
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven!
ไป ทางคือ State of the Seven
Which of the seven are you looking for exactly?
เฮ้ย โอ้ขอโทษครับ คือบางครั้งผมตื่นเต้นแล้วไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่จะแจ้งเตือนมาทำไมเฮ้ย แม่งมันเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยอะ ไม่มี fall damage เนาะ ผมว่าเราเดินดีกว่า ก็ถ้าดำเนินเรื่องช้าแล้ว
Oh, wow!
ว้าว ถ้าดำเนินเรื่องช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมเพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเกมพวกนี้มากเท่าไหร่ Genshin Impact โอ้ หน้า intro เหรอวะนะ
That's a statue of the Seven!
เพียงว่านั้น นั่นคือ State of the Seven
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
รูปปั้นของ เทพและกระจาย ไปตามพื้นที่ต่างๆในแผน ที่และมีสัญลักษณ์ในการคุ้มครองโลกจากเทพทั้งเจ็ด
Among the seven gods,
ในหมู่เทพทั้งเจ็ดนั้น
this god controls the wind.
เทพตนนี้ควบคุมลม
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the Anemo god, but
ถึงจะไม่รู้ว่าเธอนั้นตามหาเทพลมอยู่หรือไม่ แต่ว่า
Paimon will take you to the Anemo god's place first, and there's a reason why.
พา มอ ที่ฉันจะนำเธอไปยังดินแดนของเทพลมก่อน มันมีเหตุผล อยู่นะ มันไม่ยอมแยกตัวอักษรนี่ กูก็เหวอเลย โอ้
As we all know, poetry and language flow like the wind.
อย่างที่รู้เลยภาษา
There'll definitely be someone there who knows about your brother.
วันในหมู่บ้านนี้ต้องการเกี่ยวกับพี่ชายของเธออยู่แน่
At least that's what Paimon thinks.
ฉัน คิดแบบนั้นนะ
Whether the gods actually answer you is a different story.
แน่นอนว่าจะต้อง เอ่อได้ รับคำตอบจาก
You never know unless you try.
เทพแน่หรือไม่นั้นก็ต้องลอง ดูถึง
So let's hop to it.
งั้นเราลองเล่นฝีเท้าหน่อยดีกว่า เล่นก็เล่นวะอ่ะ แอนิเมชันสวยมากนะเป็นเกมมือถือที่แอนิเมชันดีมาก
You can swim right over.
ว่ายน้ำข้ามมาได้เลย อ่า เอฟเฟกต์สวยเนี่ย อืม เกาะเสา เฮ้ย อะไรนะ ปลดล็อกแผนที่เรียบร้อย
Ooh, did you just feel the elements of the world?
เธอได้พลังธาตุพลังงานธาตุของโลกนี้ไหม
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
เดี๋ยววันแค่ สัมผัส รูปปั้นเธอก็ได้รับพลังลมทันทีเลยนะ
As much as they may want it,
คนบนโลกนี้หา ยาก ที่จะได้รับพลัง
people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
มันเป็นไปไม่ได้ เลย ที่มันจะได้ง่ายๆที่ง่ายแบบเธอ มีเรื่องระหว่างแหล่งพลังงานนี้ที่แท้จริงคือผิดปกติซะจริง อ่างั้นแหล่ง
Uh-huh. It's because you're not from this world to begin with.
อ๋อ เพราะว่าแหล่ง เพราะว่าที่แท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คนโลกนี้ นี่นะ
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
จากนั้น มุ่งไปหน้าทางไปที่ตะวันตกเราจะเจอเมืองแห่งอิสรภาพ มอนสเตด
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
มอนสเต ด คื อเมืองแห่งลม ซึ่งบูชาเทพลมอยู่หนึ่งในเจ็ดเทพ
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
เธอ ซึ่งสามารถรับ พลังรูปปั้น นั้นได้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเจอเบาะแสและบางอย่างจากเมืองนั้นก็ได้
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother.
นอกจากนี้มอนสเตด ยังมี เราอะไรวะเฮียกวีบเหรอกวอีพอกวีบอ่าไม่รู้ว่าผมอ่านกวีบในจรอ่าพเนจรหรือเปล่าวะพเนจรอีกมากมาย ไม่แน่ว่าอาจจะพอรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ชายของเธอบ้าง ก็ได้
Let's move then.
เอาละไปกัน
The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
พลังงา น ธาตุนั้นของ โลกนี้ตอบสนองการ อธิษฐานฉันคิดว่าเธอจะเป็นสัญญาณที่ดีอืม โอ้ my god กดค้างเพื่อชาร์จพลังงาน
Windblade!
ยังไม่ทันทำเลยเลย เอาไว้เอาไว้ลองนะหนึ่งสองสามไปกดค้าง
Windblade!
อ๋อ ต้องใช้ในระยะใกล้เหรออ่าจริงด้วยกดท่านี้เพื่อใช้ท่าไม้ตาย
Prepare to be blown away!
โอ้สุดยอด
These are the Anemo powers you got from the Statue of the Seven!
เซตเซเว่น
Oh, Paimon's so jealous.
น่า
Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
อิจฉาจัง มีที่สู้เทแบบเท่ๆได้เหรอ คุณได้เหรอ มันฉาผมเนี่ย แต่พี่รูปของเพียมอน โอเคงั้นเราไม่เปิดหน้า interface แล้วกัน ไกลอ่ะ งั้น ก็ทำการ อุ้ย
Wow, what is that?
ว้าว นั่นมันอะไรน่ะ
There's something huge in the sky!
มีบางอย่างที่ใหญ่มากอยู่บน ท้องฟ้า
It's headed towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
มันบินส่วน ลึกของป่าแล้วพวกเรา ควรไปแล้วก็ระวังด้วย สุดยอดเลย มันเจออะไรน่ากลัวหรือแบบน่าจะเจอความ เออ นั่นแหละ น่าจะไป ไปวิ่งเลย ไม่คิดว่าจะไกลกว่านี้ซะอีกนะตัดละ
Huh? Look at that!
เอ๊ะดูนั่นสิ แอบตามต้นไม้นี่ดูแบบลับๆ โห
Don't be afraid. It's all right now.
รีบ กดเลย
I'm back.
สบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking
เขาคุยกับมังกรเหรอ
to a dragon?
ฮะ
Who's there?
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ชิบหายแล้วทิ้งปัญหาไว้ให้กูอีก ไปบวกกับมังกรวะเนี่ย เดี๋ยวได้ฉายาโลสเลเยอร์ โอ้ไม่ได้บวก โชคดีไป ต่อให้บวกเมื่อกี้ก็ชิบหาย
That was close.
เกือบไปแล้วนะเกือบที่ โดนพัดไปซะแล้ว
Paimon almost got blown away. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair.
ยังดี นะที่คว้า
Thanks.
ผมเธอไว้ทัน ขอบคุณนะ
Just what was that?
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะยังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหม
Paimon thought we were gonna get eaten. Hmm. It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
ต้องเกี่ยว อะไรกับประหลาด ที่คุยกับมังกรแน่เลย วันนี้มีมังกรด้วยงั้นเหรอ คุยกับมังกรเป็นเรื่องปกติงั้นเหรอ ไอสัตว์ มันต้องพูดแบบนี้ดิ
Yeah, Paimon gets why you're worried.
ฉันเข้าใจมังกร ฉันเข้าใจกับ
Oh,
มังกรโอ้
what's that?
นั่นคืออะไรน่ะ
There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
ลูกไฟ สี แดง อยู่บนหินก้อนนั้น
Let's go take a closer look.
เราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
ระวังด้วย นะมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ว่าคริสตัล คริสซัม คริสตัลอะ
Paimon's never seen a stone like this before,
ไพมอนไม่เคยเห็นสิ่งแบบนี้ มาก่อนเลยบอกเลยว่าไม่ได้ว่ามันคืออะไร
so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous.
ไพมอนรู้ว่ามัน อันตรายแค่ไหน
Best we put it away for now.
ระวังตัวด้วยนะแล้วกันนะ
Okay, we've got it.
โอเค พ
Now let's get out of here.
วกเรา ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว เฮ้ยชอบนะชอบในการเล่นสำเนียง มันจะเตือนทำไมเอ้ย โอเค เดี๋ยว กูต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เนาะ
Hey, you! Stop right there!
นี่เธอรอเดี๋ยวนั้นนะ อะไรนะ อ๋อ โอ้โหขาโคตรสวยเลย
May the Anemo God protect you, stranger.
สุดยอด ขอให้เทพลมจงสถิตอยู่กับท่าน คุณคนแปลกหน้า ได้เหรอ
I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
ฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าแอมเบอร์
You don't look like citizens of Mondstadt.
เธอไม่ใช่ คนของมอสแตกใช่ไหม
Explain yourselves.
ถ้างั้นรบกวนโชว์บัตรประจำตัวเองหน่อย
We're not looking for trouble.
ใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัย หรอก
That's what all the troublemakers say.
พวกน่าสงสัยมักจะพูดแบบนี้ เออใช่ สวัสดีฉัน ชื่ออิจิกะ
Doesn't sound like a local name to me.
ฟังดูแล้ว เอ่อ ไม่น่าใช่คนที่นี่
And this mascot,
แล้วเจ้ายัง ม
what's the deal with it?
ี มัสคอต นี่มันคือตัวอะไรน่ะ เป็นอาหารฉุกเฉิน เพื่อนฉันเอง เพื่อน เออ
I mean, we've only been traveling partners for two months, but
อ่า ฉันหมาย ถึงว่าจะเป็น เพิ่งรู้จักกันได้แค่สองสสอง เดือนน่ะ
we've already become the very best of friends.
แต่ก็กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละ
So to sum it up, you're traveling.
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหม
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
อ่า เร็วๆนี้มีมังกร ใหญ่ที่มาป่วนเปลี่ยนใน
Best you get inside the city as soon as possible.
แถวมอสแตก ถ้าเธอเข้าไปในเมืองโดยเร็วก็น่าจะดีที่สุด นะ
It's not far from here.
ที่นี่อยู่ไม่ไกลกับมอสแตก
I'll escort you there.
มอสแตก ให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอดีกว่าไหม
Oh,
โอ้ เ ธอออกไปจากเมือง
aren't you out here for some other reason?
คือออกมาจากเมืองนี้ ไม่มีหน้าที่อื่นทำเหรอ
I am, but not to worry.
มีสิแต่ว่า
I can keep you both safe while doing that too.
วางใจเธอ ฉันทำหน้าที่ระหว่างที่ส่งเธอไปยังที่ปลอดภัยได้กันได้
Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
นอกจากนี้ ฉันก็จะสามารถ ปล่อยคนน่าสงสัยไปไม่ได้ ไปได้ อ๋อ ไม่สามารถปล่อยคนน่าสงสัยไปได้ อ่า มีให้เลือกระหว่างดูแล้วเธอยังไม่เชื่อฉันเท่าไหร่นะกับการพูดกับกับแขกดูไม่สุภาพเลยนะ อืม
Oh, uh, I'm sorry.
อ่า
Probably not something I should say as a knight.
ล่วงเกินไป หน่อยนะอัศวิน ที่พูดไม่ดีควรเป็นอย่างนี้
I give you my apologies, uh,
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
strange yet
คุณนักเดินทางแปลกหน้าคุณน่านับถือ
respectable travelers.
อ่า คำว่า apologize นะครับ ใช้การขอโทษแบบ อ่า เรียกไงแบบสุภาพนะครับผม ไม่ใช่ sorry
That sounded so fake!
นั่นฟัง นั่นฝืนใจมากเลยนะ
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook?
เธอไม่พอใจในภาษาคู่มือแนะนำอัศวินบอกไว้งั้นเหรอ มันอะไรของมันวะน่ะ เอาแล้ว แอมเบอร์ สี่ดาว ในฐานะที่แอมเบอร์เป็นผู้ใช้ธนูจึงต้องถนัดการโจมตีในระยะไกล แต่ลูกของเธอนั้นเพื่อสลับเป็นแอมเบอร์ กดที่นี่เพื่อเล็ง เอ้า ที่กูยิงเผื่อไม่ได้เหรอวะ โอ้โห ยิงสามนัด กว่าจะโดน
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
เออคุณนักเดินทางคุณไม่รู้มาทำอะไรที่นี่พวกคุณ ที่มอสแตก
She got separated from her brother during a really, really long journey.
พลัดหลงกับพี่ ชายของเธอระหว่างการเดินทางที่แสนยาวนาน
Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
ฉันหาเพื่อนร่วมทางที่กำลังช่วยตามหา พี่ชายอยู่
Oh, looking for your family?
อ๋อ ตามหาครอบครัวนี่เอง
Huh. Uh...
เอ่อ
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
โอเค รอฉัน จัดการงานเสร็จก่อนนะ เดี๋ยว จะไปช่วยแปะประกาศในเมืองให้
What exactly is it you need to finish doing first?
จะไปเป็นงานแบบไหนกันนะ
It's simple. You'll understand in a bit.
เอ่อ มัน ง่ายๆเลยนะ เธอดูเดี๋ยวก็รู้เอง ผมจะพยายามแปลให้เป็นตัวของผมเองมากที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ยึดคำแปลในเกมเป็นหลัก
Uh, a hilichurl.
โอ้ นั่นมัน เฮรุกา
Quick, get it!
อย่านะ อืม ใช่ปะวะ
Huh. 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 Go, go, Baron Bunny! Huh. These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
อ๋อ อ๋อ ก็คือเป็นการเคลียร์ฐาน ภารกิจ ไม่ตอบมันตั้งแต่แรกวะ รับ
Duh. Windblade! Hip.
อ๋อ กดค้างก็ได้ โอเค
Huh, nothing to it.
เรื่อง กล้วยๆแต่ไม่
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
คิดถึงเลยว่า เธอก็ไม่ใช่นักผจญภัยทั่วไปที่มีความสามารถต่อสู้
Thanks for the backup. How'd it feel?
ขอบคุณที่ช่วยนะ รู้สึกไงบ้างอะเมื่อกี้ สบาย สบาย
Now that you mention it, how is it the hilichurls ended up here?
เอ่อ ทำไมพวกฮาจินเมะถึง ฮิริโชใช่ไหมน่าจะอ่านว่าฮิริโช ถึงผมมาแถวนี้ ไม่รู้ นะว่าแปลว่าอะไร
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
คอมเมนต์ด้วยกัน สิ่งมีชีวิตนี้ปกติไม่น่าอ่าทำรังอยู่ใกล้เมือง
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ใช่ สิมันควรเป็นการปน เปื้อนของแถวป่าลึกนู่น
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently,
แต่เรานั่น คือ Storm Terror โผล่มา บ่อยๆส่วนผลไม้
our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
ก็โดนทำลายไปแล้วเส้นทางการค้าก็มีผลกระทบด้วย
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุเข้ามา มักจะมีคนได้ รับบาดเจ็บ เพราะ ฉะนั้น กอง อัศวินต้อง คอยปกป้องกันให้ดี
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เพราะงั้นเจ้ามอนสเตอร์นั้นรำคาญนั้นก็เลยเข้ามา ใกล้เมืองเหรอ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่ แล้ว แต่ว่าเรา ทำลายรังไปอีกนิดนึงก็ยังโอเคอยู่
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มาชั้น สี่อัศวินผู้ได้รับ ผิดชอบจะขอส่งคุณเข้าเมืองอย่างปลอดภัยเลยนะ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดโดน fall damage ไหมโอ้คิดว่าโดน fall damage แล้วรู้สึกอ๋อเป็นเหมือนไฟเอ้าเชียเอ้ยมาทำไมวะเนี่ยไม่น่าเลยเหรอทีมไมทีมมี่หรือทีมไมนะอย่าทีมมี่นะทมีหน้าหมดอีกแล้วตัวสี่อืมอินโทรเกม
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
ฉันขอแนะนำให้อย่างเป็นทางการ เมืองกีวีลมและทุ่งดอกไม้ดิลิออนแห่งเมืองแห่ง อิสรภาพ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
เหล่านักเดินทางภายใต้การคุ้มครอง ของเมืองแห่งฟอลเชียนทุกคนยินดีต้อนรับสู่มอสแต็ก
welcome to Mondstadt.
Finally, no more having to camp outdoors.
ใน ที่สุดเราก็ต้องเราก็ไม่ต้องนอนในป่าแล้ว
But
แต่ว่าเรา
the city folk don't look too cheery.
ผู้คนในเมืองนี้ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลย นะ
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently.
น่าจะเพราะว่าทุก คนนั้นกังวลต่อ Storm Terror แล้วนะ
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
หากมีจีน แล้วก็ไม่มีปัญหาแน่นอน
Jean?
จีนเหรอ
Acting Grand Master of the Knights of Favonius,
อ่าผู้ รักษาความปลอดภัยแห่ง
Jean, Defender of Mondstadt.
เอ่อโฟเนียจีนเป็นผู้ปกป้องมอสแต็ก
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
พวกเราอยู่ กับจีนถึง แม้ว่า Terror Storm จะ โหดร้าย น่ากลัวก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนี่เป็นปัญหาคนใหญ่คนโตละสินะอืม
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler.
จริงสิก่อนที่พวกเราจะ เป็นศูนย์กลาง กองบัญชาของอิสวรรค์ฉันอยากให้มอบของขวัญให้แก่เธอนะอิชิ
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
กะ ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ช่วยฉันในค่ายฮิริโชเมื่อสักครู่
Hey!
เอ๊ะ เอ๊ะ
Why doesn't Paimon get a reward?
แล้วของฉันล่ะ <laughs>
Uh, because this reward is useless to you, Paimon.
อ่า เพราะว่าไพมอนไม่ น่าใช้ สิ่งนี้ได้หรอมั้ง
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy,
แต่ฉันจะเชิญเธอให้กินเนื้อแครอทลาส
sticky honey roast.
แครอทราดซอสน้ำผึ้ง Sticky Honey Roast เป็นของขึ้นชื่อของเมืองมัสแต็กน่ะ
Sticky honey roast!
เนื้ออบแครอทราดซอสน้ำผึ้งเหรอ
Come with me.
มาชั้นสี่พวกเราจะไป
We'll head to the city's, uh, high ground.
ส่วนที่สูงที่สุด ส่วนที่สูงขึ้นไปของเมืองกัน โอ้ก็เป็นการมาร์คทางฟาคายเนาะ พวกฟาคายโอเคได้
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
จริงๆ แล้วค่อนข้างคึกคักนะแต่เพราะมี เรื่อง ย้อนอยาก เข้าใจทำ ให้ปีนได้ ไหม
Except for the local tavern near the city wall over there.
ไป
They haven't been affected.
อ่ามีเรื่องหาหมูแล้วคือคักอาจจะมี
If anything, their business is better than ever.
อะไรมากกว่านั้นด้วยก็ได้มั้ง ไปกูปีนเลย ที่ดีๆเขามีให้กูไม่ขึ้น ปีน ไปลูกลูกธนูไม่ย้อยเลยวะ เออไม่ย้อย ยอด ปีนไม่ได้วะ โถสัตว์จะรักไก่ เฮ้ยเงาแสงเป็นแสงเป็นแสงวะ ผมว่าถ้าใส่ อาร์ ที เข้าไปแบบสามารถเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ ได้นะในคอมเล่นโอ้โหน่าจะสุดยอดอะ แต่รักไก่ต่อเรา
So, the present I want to give a wind glider.
เอาล่ะ ของขวัญนั้นก็คือ เครื่องร่อน เวหาเพราะอัศวินลาด
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them too.
ตระเวนทุกคนใช้บิน ผู้คนใน มอนสแต็กก็ชอบเหมือนกัน
I brought you here to give it to you so you can experience it.
ฉันพาเธอมาที่นี่ ได้เพราะเห็นข้อดีของมันโดยทันทีโอ้
Whoa, you're really excited about these wind gliders, huh?
ดูเธอตื่นเต้นที่ได้ แนะนำสิ่งนั้นนะ อ๋อ ไพมอนบินได้ เลยไม่ต้องใช้
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
เพราะว่าลมคือจิตวิญญาณของมอสแต็กไงล่ะ
Ah.
อ่า
Alrighty then, enough talk. Let's give it a whirl.
รีบลองเครื่องเวหา หน่อย สิ
It's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions.
มันง่ายมาก เธอแค่ฟังคำแนะนำของฉันให้ดี เอาแล้วได้บินแล้วเว้ย <laughs> ไม่น่ามือบอลเลยมึง โอ้โหไอ้โลมือบอลชิบหายเลยเหี้ย อยากรู้ว่ากดตีจะเป็นยังไง เอาแล้วและ
The sky.
ท้องฟ้ามัน และก็ตัดจบแบบละครไทย